สวัสดีครับทุกคน สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบิวพากินพาเที่ยวนะครับผม
หลังจากที่เข้ามาร้านขนมจีนบุฟเฟ่ 98 บาทแล้วนะครับผมได้เห็นน้ำยาหลากหลายน้ำยามากแล้วครับผมทำให้ผมรู้สึกหิวอย่างแรงนะครับคำว่าบุฟเฟ่อยู่ในใจของผมก็คือตักเต็มๆล้นๆหลายๆอย่างเลยนะครับ แต่บอกตรงๆว่าไม่อยากทำฮะกลัวจุกครับผม เพราะว่ามันเยอะจริงๆนะฮะมีทั้งข้าว มีขนมจีน มีทั้งก๋วยเตี๋ยวนะครับผมแต่ผมเมนูแรกของผมก็คือเลือกน้ำยาปูครับผม ซึ่งน้ำยาปูนะครับเขาบอกว่าเป็น signature ของร้านนะครับ ผมก็เลยจัดไปเลยนะครับ จานแรกของเราเองนะฮะแถมนะฮะข้าวแกงอีกหนึ่งจานนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลองชิมกันครับผมไปลองกันเลย
โอ้บอกเลยว่า ตัวนี้ฮะ ดูปูแน่นๆเลยครับ ปูแน่นๆมากนะครับ บอกเลยว่าน่ากินมากมาลองชิมกันดูนะครับ ลองดู อันนี้น้ำยาปูนะ ความเข้มข้นของปู มันปูนี่ชัดเจนมากผมบอกให้ว่า แซ่บครับเมนูนี้นะครับขอมาลองดูอีก อันนี้ฮะแกงเขียวหวาน ที่นี่ก็มีแกงเขียวหวานไก่นะครับ แล้วก็ลูกชิ้นปลากาย แล้วก็ แกงเขียวหวานไก่เลือดนะครับ เป็นประมาณข้อแบบนี้ นี่ฮะ ประมาณข้อแบบนี้เลยนะครับ ครับผม เยอะฮะหลายอย่าง อันนี้ก็คือเนี่ยอย่างที่ผมมา นี่ครับ นี่ฮะอันนี้คือแกงเขียวหวาน นะผมผสมมาเลยครับเพราะมีหลายอย่างมากนะครับ มีทั้งลูกชิ้นปลากาย เนี่ยฮะไก่เมนูไก่หลายๆอย่างนะฮะอันนี้ถือว่า เยอะมากพูดง่ายว่าอร่อยกินไม่กิน
ส้มตำด้วย
ส้มตำด้วยเหรอ นี่ส้มตำ แล้วน้ำยาเห็นไหมน้ำยา นะครับจริงๆมันเยอะมากนะแต่ผมตักไม่หมดนะครับข้าวแกงมีแบบนี้ด้วย
น้ำยาป่า
เราตักได้เต็มที่นะแต่ผมตักมา3อย่างตักลองชิมนะครับ
โคตรมันแสบๆหน่อยๆไม่เผ็ด คนไม่กินเผ็ดแน่เลยว่า อืม อืม มีก๋วยเตี๋ยวนะข้างหลังก็เยอะแยะเลย ไม่หมดเลย
น้ำเขาก็รวมใช่ไหม
อืม
ก็ถือว่าคุ้มนะมีทั้งน้ำมีทั้งข้าว
ผมแล้ว
น้ำข้าวขนมจีนก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลยอะใช่ปะ
ใช่มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดมีก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยไม่ใช่เหรอข้างหลังเยอะๆอยู่
ขนมหวาน
อืม
จะหมดไหมวันนี้เยอะมาก และแล้วก็หมดจนได้นะครับผมสำหรับ2คนกับ 98 บาทบุฟเฟ่นะครับ ไม่เหลือซากครับผม <laughs> บอกเลยว่าอิ่มมากนะครับ ต่อด้วยนมหวานฮะนี่น้ำแข็งใสเขาทำอย่างดีมากเลยนะครับบดดีมากนะครับ แล้วก็วัตถุดิบเขาถือว่าดีนะครับผมตักมาน้อยนะนั่นคือมีเขาเรียกว่า มีหลายอย่างนะครับผมมีขนมปังมีเฉาก๊วยมีรสช่องนะแล้วไม่แบงหลักก็มีนะครับนะก็สำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะฮะผมก็พามากินเนาะอาจจะไม่ได้รีวิว 100% นะแต่บอกตรงว่าอร่อยมากมาได้นะครับที่นี่นะครับผมสี่แยกจากสี่แยกมานะสุขุมวิทมานิดเดียวครับเข้ามาในซอยนิดเดียวก็เจอเลยนะครับร้านขนมจีน 98 บาทบุฟเฟ่กินได้ทุกอย่างไม่อั้นครับผมก่อนจากกันนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับบ๊ายบายสวัสดีครับติดตามด้วยนะ